วันนี้พาคุณผู้ชมมา ดูการให้น้ำต้นทุเรียนนะครับ185 195 ต้นนะครับ ทั้งสองแปลงระบบเป็นใส่ท่อนะฮะ แต่ ก่อนเป็น PE นะครับ PE นี่เบอร์ 25 มิล เหลือขั้นตอนต่อไปก็คือถมนะฮะถมแล้วก็ฝัง เพื่อเวลาตัดหญ้าแล้วมันจะได้ไม่โดน นะครับ ปิ้งปิ้งปิ้งระบบบาดาลขึ้นมาจากตรงนี้ก่อนนะครับบาดาล submerse ขึ้นมาพักแล้วก็ยิงตรงขึ้นไปตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็ ดินแตกหมดแล้วต้นมะกอกเดี๋ยวหาต้น ใหม่มาลงลูกพี่เขาก็วางระบบไว้อีกแล้ว มีโผล่มาทางด้าน นี้อีก standby ไว้ ส่วนใบรู้สึกว่า แต่ก่อนจะเป็น แบบนี้เยอะ รอบนี้ไม่เจอนะครับ หน้าแล้ง เดือนก่อน ดูแล้วทรงเยอะ หรือว่าทางพี่ๆเขา คุมยาไว้ดีกำลังยอดสวย เป็นท่อ1 นิ้วทีนี้ ต้นนี้ยังเยอะอยู่นะครับ ยัง ด่างๆดำๆเยอะอยู่ แหม ยังไม่หมดนะครับ เหลือข้างบนอีก ใส่เป็น ฮะ มันแตกห้อยมันมียอดใหม่ขึ้นมานะครับมันได้กินปุ๋ยนี่ แต่ก่อนเป็นอย่างนี้ นี่ก็สวยอยู่ แตกยอดซ้ำจริงๆเลย น้ำประปาก็พักไว้ในแท้งนะครับพักไว้3แท้งนะเพื่อให้ตกตะกอนดูแห้งๆกรอบๆหน่อยนะครับหน้าแล้ง สงสัยน่าจะโดนปุ๋ยน่าจะโดนปุ๋ยดีมั้ง แต่หน้าเละตุ้มเป๊ะนะครับ ทั้งหญ้าแล้วก็ขี้โคลนดินแดงนี่ติดรองเท้า เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับตอนนี้แต่ก่อน ไม่มีเขียวนะฮะมองไปทางไหนก็ หน้าแล้งนี่มาจาก สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตมั้ง นี้มีปัญหานี่ดูทรงน่าจะไม่รากขาดก็ขาดน้ำ น่าจะขาดน้ำมากกว่านะครับ ทรงนี้ น่าจะท่อตัน นะครับ นี่ก็ใครที่อยากจะหาของป่านะครับสายรายงานมาแล้วฝั่งนู้นนะครับนู่น ฝั่งนู้นเขาเก็บข้าวโพดเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวไปล่อกันตรง เลยต้นมะม่วงไปมันมีป่าห้วยแล้วก็ป่าบอนอยู่ตรงนั้น มีของแปลกลงมาอยู่ หลังคาย้ายลงไปใส่ข้างล่างแล้ว เบิดสภาพแล้ว ดินมันแตกเยอะไปหน่อยนะครับ น่าจะน้ำไม่พอตรงนี้ แต่ก็เป็นรูปเป็นร่างอยู่เนาะ ต้นมะนาว แตกเขิบ ดินมันแตกเขิบ แนวริมนี่เป็นมะม่วงนะครับ เป็นมะม่วง แตกระแหง ฮากขาดเลยนะครับ แบบรากต้นไม้ขาด ขาดแน่นอน ฝังไว้ก่อนหน้านั้น พ่อใหญ่สมบูรณ์ขี้เมา ขึ้นไปยังไม่ถึงบ้านเล่นไปสามสี่ช่วงนะครับ กลับเลย ตาสมบูรณ์ ฝั่งนี้ก็มีมะละกอปนด้วยนะฮะ มะละกอ บักฮุ่งนะครับ สนใจอยากจะมาดูงานมาศึกษางานนะครับ เซฮัลโหล โอเพนไลน์กันมาได้ ติดต่อสอบถามนะฮะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วตอนนี้ 081 ฮะ 689 6954 นะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้ นี่ก็ 4 โมงแล้วล่ะนะฮะ แดดไม่ร้อนนะครับ เย็นๆ สบาย สุกแล้วพี่น้อง หน่วยนี่สุกแล้ว เดี๋ยวอีก 2-3 ปีน่าจะได้อัปเดตเบิ่งหน่วยบักทุเรียนนะครับพี่น้อง หวีบ่งามปานใดนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะฮะ
หลุดไม่หลุดได้ไง
ขอต่อครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้ทากาว
ต้องลองนะ
บซุบปลายสาย ตัดหญ้านี่ต้อง บะ เผลอเนี่ยนี่มุนปุยมัน เพราะมันถืกน้ำได้น้ำมันก็โป่งยอดเลยนะครับ พี่น้องเอ้ย ส้มป่อยวะ บักม่วงก็ล่อนกันแล่นหน้าแล้ง ส่วนคันนี้จัดนะครับเด้อพี่น้องเด้อ 320,000 ครับคันนี้ 2 ทผู้เฒ่า ททหาร 402 กทม รีโว คันนี้จัดสาม เงินสดมาเอาเลยนะครับ ติดต่อมาได้ 0816896954 นะครับ พาเบิ่งโดยรอบฟังเสียงป้องป้องนะครับ มาเบิ่งเอานะฮะ มาดูเอานะครับ อยู่วังน้ำเขียว โคราช นครราชสีมาเฮานี่ ป้อนครับ ภาษี พรบ พร้อมเสิร์ฟนะครับ 19 กันยา 2567 นะครับ พร้อมโอนนะครับ พร้อมโอน พร้อมใช้งานนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ทักมาได้นะฮะ ต่อรองกันได้ เปิดไว้ 32 นะครับ 320,000 เนาะ ว่าแม่นกระจกอันนี้ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวพาให้เบิ่งใหม่ครับ เก็บมาแสน 200,000 บ่ 200,000 นะครับ 200,000 กิโล 170,000 นะครับ ใหม่ๆ นิ่งๆ อยู่ สตาร์ทฟังเสียง แอร์เย็นฉ่ำปิ้งนะครับ เอา ทักมาครับพี่น้อง 0816896954 รถอยู่วังน้ำเขียวครับ มีเล่มพร้อมเสิร์ฟ บ่ขาด ต่อได้เลยครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ